ค่ะ และเหตุเกิดอะไรที่บอกว่ามานั่งสมาธิแล้วรู้ว่าโดนโกง
ในช่วงที่เครียดๆตอนนั้นนะครับก็เลยมองตัวเองว่าอยากจะเข้าทางธรรมแล้ว
อืม อืม
คือแบบเริ่มนั่งสมาธิทุกคืนเลยก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย2 วันปุ๊บ มีสายโทรเข้ามาตอนนั่งสมาธิเลยฮะตอนกลางคืนนะฮะ
อืม จ้ะ
คุณอ๊อฟคะ อันนี้ช่างตึ๊ดๆนะคะ
อืม
แล้วเขาก็เลยบอกเล่าสาธยายทั้งหมดเลยว่าเขาโดนผู้รับเหมา เดียวกันกับเราเนี่ยโกงมาเขาเป็นช่างนะถ้าคุณอ๊อฟไม่เชื่อนะคะ
อืม
ก็เข้ากลุ่มรวมได้เลยโดนโกงกันเป็นแถวเลยค่ะ
เป็นผู้รับเหมาเขาโกงหลายๆคน
หลายๆบ้าน ใช่หลายๆบ้านเขาโกงช่างเหมือนกันอะไรเหมือนกันอย่างเงี้ยบางหลังโดน5
อืม ค่ะ อืม
ล้าน6 ล้านบ้างแต่ของเราเหมือนไหวตัวทันเพราะว่า
โห อืม
เราได้นั่งสมาธิ
จ้ะ
พลังบุญเข้าหาอะไรเงี้ย
เออทันที
เลยโดนไปเท่านี้
อืม ค่ะ แล้วไปตามได้อะไรได้ไหมกลุ่มผู้เสียหาย
ตามได้ครับผมได้ไปเจอผู้เสียหายหลายคนอยู่เหมือนกัน
อืม อืมอืม
ก็เวลาผ่านมาจนถึงวันนี้1 ปีพอดีฮะยื่นคำฟ้องอัยการฟ้องอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะอืมอืม อืมอืม ค่ะแล้วมาไหว้มาขอมาอะไรในด้านไหนบ้างอะ
ขอให้เราทำธุรกิจแล้วมันสำเร็จ
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราเริ่มปุ๊บแล้วมันว่างเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งนับไปจากวันที่ขอพรแล้วก็มาวันนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นไปได้สูงฮะ
ค่ะ อืม อืม อืม